สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาเล่นอินาตยาหน้าเทากันค่ะ กับ skin ใหม่นะคะ นี่ skin วรภาเลยนะคะ ซึ่งจะบอกเลยค่ะว่ากระเทยคนนี้เล่นอินาตยอเออมากอีดอกปา skill ไม่โดนเลยเป็นนาตยาตาเลนะคะ อีดอกก็ไม่ตัดแว่นปา skill ไม่โดนเลยจ้า มาดูกันจ้าว่าวันนี้จะบ้งหรือจะปัง เข้าเกมแล้วจ้า ไปจะเดินไปเลนกลางนะคะ มา สั่งของจาก Lazada แป๊บนึงค่ะ ไปกันเถอะ ฉันชอบ skin นี้มากเลยเธอ คือแบบมันมันคือความสวยแบบอีดอก skin คือแบบฉ่ำมากจ้า แล้วจิ้งจอกฉันก็คือแบบมีหิ่งห้อยออกมาตามตัว หิ่งห้อยหรือลูกไฟอะไรเนี่ย อีดอกจิ้งจอกเรืองแสงจิ้งจอกงานวัดเวอร์ ไปค่ะ เดี๋ยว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 มึงต้องโดนกูอีดอกไอ้กูไม่รักมึงอีดอกไม่ต้องมาบอกรักกู อีค้างคาวอีหอย มันแอบนะคะว่ามันเป็นชะนีดีอีดอกนี่ไม่กระเทย เดี๋ยวเดี๋ยวมึงต้องโดน ไปค่ะ บอลลำไย เลิศ เป็นไงล่ะอีดอก โดนหมากัดหน้าไปอะดิ มานี่อีวิล่ะ หล่อนจะทำไม หล่อนคิดว่าฉันกลัวเหรอ ออกมาสิกระเทย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีนี่ต้องโดนเดี๋ยวอีเดี๋ยวอีนี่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  มันจะเกินไปแล้วนะ ไปค่ะจิ้งจอก ฉันชอบท่าสองมากเลยเธอแบบจริตความปล่อยจิ้งจอกออกไปอะไรอย่างงี้ มานี่จ้า เต็มเต็มจ้า เดี๋ยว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 นางนั่นมันจะตายละนางนั่นมันจะตายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว ตายอีควาย วาย ตายไปเลยจ้า ร้องไห้ ไม่สวยก็ต้องตายไปก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลินดิสค่ะ หล่อนไปตบอะไรคะ หล่อนไปตบอะไรกับพวกนาง หล่อนมีหนี้สินอะไรพวกนางคะ มันตามมาทวงหนี้หล่อนนั่นน่ะ โอเคค่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ ไม่ ไม่ อีดอก ไม่ ไม่ จะไม่เสีย flicker กับหล่อนค่ะ นี่ อ๋อไม่โดนประเด็น จะเทยเออนะคะ อย่าว่ากันนะคะ อุ้ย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 อีค้างคาว หยุดนะมึงนะ เดี๋ยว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  กูยังไม่ได้เลเซอร์นะ กูจะเป็นซุปเปอร์ไซย่านะอีดอก มานี่ มานี่ โอ้ แหม รอดอีนะหล่อนนะอีฉันรู้นะ รู้ไหมใครฆ่าพยูน โอ้ไม่ใช่สิ <laughs> อีดอกใครฆ่าพยูน กระเทยเดอล่าสุด รู้ไหมใครฆ่าอารยา ไว้ อิลิปโป้ข้างค่ะตอนนี้ ลุมมันค่ะกระเทย เลิศ อีดอก อิลิปโป้โดนกระเทยลุมโซมแห้งเหี่ยวตายค่ะตอนนี้ ไปจ้า อุ้ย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 วิลาวิลาวิลา มาสิ มาสิ หล่อนออกมาสิ แน่จริงหล่อนออกมา เลนบนจะมีใครไปกันไหมนั่นน่ะ อุ้ยฉันอยากตบกับวีล่ามากเลย แต่ฉันไม่กันเลนบนก่อนดีกว่า อีวีรามันก็กระแดะไปเลนล่างแล้วไงอีดอก แม่นางนี่แรดนะคะเห็นผู้ชายหน่อยนึงนี่อีดอก อีดอกม้าเหรอมึงเดี๋ยวเดี๋ยวม้าเดี๋ยวมึงต้องโดนจิ้งจอก เป็นม้าก็ต้องโดนจิ้งจอกไปอีดอกเลเซอร์เลเซอร์วาย อีดอกโดนเลเซอร์จิ้งจอกตายไปนะคะ เดี๋ยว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  กลับมาการเล่นก่อนนะคะอีดอกคีบหน้าเทาจะตีป้อมป้าเร็วๆค่ะอีเด็กดอกกันป้อมให้ป้าหน่อยเลิศ ฉันชอบจริต skin นี้มากอีดอกเล็บคือเลิศมากเล็บคือกระเทยมากคือ skin นี้ดูออกเลยค่ะ จี เอ็ม เฉลยนะคะว่าอีนาตาย่าคือกระเทยนี่ อุ๊ยถ้ามีเลเซอร์เมื่อกี้นะอีบัตคือไปไม่รอดแม่ เดี๋ยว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 อีเลนล่างเนี่ยมีปลาเค็มกันอีกแล้วมาช่วยก่อน กลับมาก่อนอีดอกทองเดี๋ยวเดี๋ยวอีดอกไปไหน ไอ้เลิศฉันชอบนาตยา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีวิล่าอีค้างข่าวอีค้างข่าวนี่ นี่อะไรของมึงโอ้ยอีดอกปล่อยไม่โดนกระเทยตาเล่ กลับมาก่อนจะไปไหนกลับมาก่อน จะไปไหนพี่สาวกลับมาก่อน อีหน่อยอีหน่อยอ๋ออีดอก ไม่เล่นค่ะ อุ๊ยเลิศ เพื่อนเราเลิศนะนี่ อีดอก อีดอกยิงผิดทางฆ่ามันกระเทยเลิศ อีดอกกระเทยยิงผิดทางกระเทยเด้อ จะไปไหน ไว้กลับบ้านไปแล้วไงประเด็น เล่นบน เร็วๆค่ะจะเทยเล่นบนเราโดน เล่นบนหนูเจียหายแนวไปไม่รอดแนว อีหอยพวกนี้ก็น้อมให้กันป้อมกันเลย อุ๊ยเดี๋ยว ป้อมยิงหน้านะคะปลาดุก เดี๋ยวเดี๋ยวแต่อีมาอีมา <laughs> มีคนวีนกันแล้วค่ะเจ๊อย่าวีนแหละ มาค่ะใส่มงก่อนนะคะ แต่ตาย่า comeback นะคะเดินกระต้องกระเต้งมาแล้วค่ะมาค่ะอีวิล่า อีวิล่าหน้าเทาอีวิล่าหน้าเทา ตายห่าไปค่ะ ไม่สวยก็ตายไปนะคะสกัดดาวยั่วจ้า วายเลิศ double kill สวยๆแม่ อีดอกคลั่งมากอย่านะคะฉันลด cooldown อุ๊ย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 อีพวกนี้อย่าฉันรู้ นี่ ไปกินจ้า เดี๋ยว วิญญาณหอยแหก เดี๋ยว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 มึงต้องโดนกู เดี๋ยวเดี๋ยวจิ้งจอกเอาไปหนู นี่ตายห่า อีบัตอีบัตอีบัตเตอร์ไฟอีบัตเตอร์ไฟอีบัตเตอร์ควายอีบัตเตอร์ไฟ ตูบ ไม่รู้ตายไหม แต่น่าจะไม่ตาย นี่ นี่ อุ้ย ออกไป ออกไป อีดอก มาตีฉัน ช่วยฉันด้วย ช่วยฉันด้วย ไอ้ ไอ้ ไม่ ไม่ อาจ้า comeback อุ้ยตอนนี้เราเลิศอยู่นะ เราฆ่าได้ตั้งหกตัวแน่ เลิศถือว่าเป็นการทำคลิปที่ไม่เด๋อนะคะ ครั้งนี้เรามาขายสวยจ้า เราไม่ได้มาขายขำ สะเทยเลิกขายขำก่อน นี่ อุ๊ย ฉันได้ท่าเต้นอีนาเดียมาเลยฉันไม่กดเลยนี่ นี่ อ่ะ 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 เลิศ อ่ะ เต้น อ่ะ เด้ง เด้ง เด้งอีดอก ใส่กระโปรง ไม่ได้ตายเพราะโดนฆ่าตายค่ะ สะดุดชายกระโปรงหน้าฟาดพื้นตาย ชายกระโปรงยาวมาก อุ๊ย อุ๊ย อีดอก นกจิกหน้า อีดอก นกจิกกิโมโนฉันหล่อนรู้ไหม ฉันสั่งกิโมโนถักทอจากบัต อุ๊ย อุ๊ย ไม่ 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 อีดอก กระเทยมั่น กระเทยเลิกมั่น โอะ ก็บอกแล้วไงว่าอย่ามั่นเหม่อีนาตยอ มั่นหน้ามั่นกีดอก ไปค่ะ ไปหาเพื่อนก่อน เพื่อนเราก็คือแบบเดินนำหน้าเวอร์ พอแบบเกมนำอะไรงี้ มาค่ะ รอคนสวยด้วยค่ะ เสด็จมาอยู่ค่ะ เดินช้าค่ะ ใส่รองเท้าเกียะนะคะ เดินราวไม่ได้นะคะ เดี๋ยวขาพลิกค่ะ เดี๋ยวขาหักตาย อุ๊ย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  อุ๊ย ว้าย อีดอก ไม่ ไม่ กูจะไม่ตาย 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 เลเซอร์ไปก่อนอีดอกทาง ว้าย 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 อะไรวะเนี่ย อีดอก นัวมากแม่ นัว อ้าว ไม่ อีดอก ช่วยกูด้วย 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 อ้าว มาจ้าเสด็จอีกแล้ว ครั้งนี้ฉันจะไม่ตาย ฉันจะต้องอยู่รอด ฉันจะต้องอยู่รอดในโลกใบนี้ให้ได้ที่มันเต็มไปด้วยซอมบี้ ฉันเป็นอลิสในผีชีวะ เลิศ อุ้ยอีดอกนัวกันอีกแล้ว อีดอก เกมนี้ชนะได้ด้วยการตีป้อมนะคะจะเธอกลับมาก่อน ตู้ไปหนึ่งทีอะไรงี้ซัมติงแม่ อีทอน อีทอน อุ้ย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 ไม่เอา ไม่เล่นค่ะ ไม่เล่นค่ะ นี่ดอกตายหาไป เลิศ อุ้ยเพื่อนเราคือเลิศ จบเกมจะเทย มาค่ะ จบแบบสวยๆ เฟฟางแก้วรวมตัวแก๊งดีซี และตูม ลดค่ะ เป็นการชนะที่แบบเลิศ โอเคค่ะ แล้วก็คลิปนี้ก็เป็นการ comeback ของเราอีกแล้วนะคะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็กดไลค์กดแชร์ได้เลยนะคะ แล้วครั้งหน้าเดี๋ยวเราจะ comeback ใหม่นะคะ ซึ่งเราทำคลิปนานๆทีมากทุกคน เราต้องขอโทษได้จริงๆนะ คือเราอยากจะแบบทำคลิปแบบถี่ๆนั่นแหละ แต่ว่าเราทำไม่ได้จริงๆ ก็ sorry นะจ๊ะ ก็เจอกันครั้งหน้าจ้า บ๊ายบาย